ฮัลโหลสวัสดีทุกคนที่ลองเข้ามาดูด้วยนะคะฟู
<laughs>
เอามา
วันนี้เรามา
วันนี้เรามา <coughs> วันนี้ เรา ช่างไม่เหอะอีดอกกูเหนื่อยละวันนี้เรามาเล่นดันเหิงนะเพราะว่าฉันดองคลิปนางไม่นานเนาะเพราะฉะนั้นเราจะลงคลิปตอนที่ตู้ฟูสวนใกล้ไปแล้วทุกคน
เย่ตื่นเต้นสุดๆว่าแต่ดันเหิงรหัสใครอ่ะ
ตาม สไตล์ รหัสฉันเองนะฉันมีหลายรหัสมากนะทุกคนโอเค
วีเป็นเซเลบดี
ใช่รหัสอันนี้ก็คือรหัสของยูโรนะก็คือนี่ดันเหิงรหัสนี้ก็ไม่ค่อยเก่งมากเท่าไหร่นะทุกคนก็ ขอบอกไว้ก็มันไม่ค่อยเก่งหรอกแต่แบบว่าเรารีวิวได้ก็ดีแล้วนะทุกคนนะนี่ก็คือของนะทุกคนของประมาณนี้เลยนะใครอยากจะได้ไกด์ดันเหิงแล้วก็ไม่ต้องมาเอาที่ห้องฉันห้องเฮียอะไรล่ะไม่ต้องมาเอาที่ช่องฉันนะแกเพราะห้องฉันนี่ไม่ ห้องเฮียอะไรล่ะ
ช่องพอช่องพอน้องไข่อองเวอร์วันนี้
ช่องเราไม่ได้ขายเก่งขายสวยอะไรทั้งสิ้นเราขายโง่นะทุกคนเราขายแบบ
เรามาเป็น
รีวิวประสบการณ์ผู้เล่นธรรมดาทั่วไปเนาะตามเคยก็ไปลงหอคอยไปลง Simulate Universe กันแกล้งๆนะจ๊ะให้เห็นว่าดันเหิงเนี่ยเล่นจริงๆมันเล่นดีไหมมันเก่งไหมเนาะซึ่งทุกคนก็จะรู้แล้วแหละเพราะฉันลงคลิปช้ามากไป
มันจะ
นั่นแหละ และไม่ว่างจริงๆเผื่อใครไม่รู้
การป้องกันที่ดีที่สุดคือการโจมตีค่ะลูกหรอ
อาบรู
มันเทินทัน
อาบรู อาบรูบ้าอาบรู โอ้ยมันไม่มีอันเนี้ย
แต่ดันเหิงกดได้เลยนะมึง
แต่มันไม่ครบสามอะดิเศร้าเลยไม่เป็นไรใช้เถอะ
ไม่เป็นไรสองก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเพราะยังไงตัวอื่นก็ต้องตีปกติอยู่แล้ว
ให้ฉันเถอะ ฉันอยากเบรกจังเลยอะแก
เบรกก็ได้หมูเวลาหมูมันตายมันจะระเบิดก็แรงอยู่
ระเบิดให้หน่อย ระเบิดอีก
เออ
บองเลิศ ตายอ้าว
มันก็เร่งหมูหมูกระโดดหนี
อีสัตว์ ไม่เป็นไรอีนี้โดน
ชิก
ชิวๆโอ้ยชิวๆลูกหนุนของเราแค่เพื่อ
ตีปกติ กวนตี
ใช้นี่เบรกไหม
กวนตีซัมโป
ใช้ไม่ฉันว่าให้ใครเบรกให้ใครเบรกเดียวให้เปล่าเบรกอะดีแล้วเพราะว่ามันแช่ได้ รู้ไหมแช่เบรกไปเลย นี่ไงเรามาฉลาดครับน้องๆพี่เรียเห็นไหมมันก็ไม่ได้เล่น
เออ
turn หนึ่งฟรีๆเลิศ
ชิกชิกแค่เพื่อแต่อย่ากด skill นะตีปกติอย่างเดียว
บงโป้ง
เพราะว่ามันตีแต่ถ้ามันตีตัวอื่นที่ไม่ใช่เจ็บผ่าเมื่อไหร่มึงรีบกด skill เจ็บผ่าเลย
เฮ้ยผิดใช้ skill ผิดช่างเถอะใช่เถอะ
ไม่เป็นไรหรอกมั่งกดไปก่อนซัมโปตีปกติได้อยู่แล้ว
ลูกคุณหนูของเราอะแค่เพื่อ ตาย ระเบิดโป้งแล้ว
โอเคอันนี้ง่ายไม่ต้องทำอะไรเยอะ ก็ไม่มีอะไรมาก
ตัวมันก็เล่นสบายดีนะแต่แบบมันอาจจะต้องแบบต้องใช้สมองในการ manage เรื่องคือเกป้าฉันก็เป็นคนที่ฉันว่าฉันก็โอเคฉันเริ่มโอเคเรื่องการ manage skill point นะแต่อีเล่นตัวเหี้ยเนี่ยคือกูต้องมานั่งคิดตลอดเวลาเลยแต่ว่าตัวนั้นนู่นนี่ยังไง ซึ่งมันก็โอเคนะไม่แย่ It's not like a bad thing but it's not like it's a bad thing you know you use your brain นะอีดอก use your brain นะ people นะ
ตีตัวซ้ายเบรกตัวซ้าย
แล้วก็ใส่โล่ไปเลย
กดโล อ่าเรามันอ่อนร้อยเหรอแถบหัว
กลัวไหม เจ๊ผ่ามันเล่นมีเจ๊ผ่าก็ได้สบายหน่อยนะคะ
ก็ต้องสบายดิมึง5 ดาวเลยนะมึงหรือจะเป็นตัวถาวรก็เถอะเบรกตัวขวา บอกไม่ทันไม่เป็นไร เอาจินภาพเบรกก็ได้มันแพ้จริง
ไม่เดี๋ยวก็จะให้ จินภาพแบกเอ้ยเบรก แบกที่อะไร
อุ้ย กด3 รอบเลย
ปั๊บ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 หมื่นแสนหนึ่งป้าระเบิดอีกเลยพีเรียดบีช
ประจำเดือน Easy Life
โป่งไม่เข้าเนื้อกูด้วยซ้ำค่ะ
เออดีเลย
เน็ตมากเพอร์เฟกต์จัดนั้น สกิลดีกว่า
ซัมโปเอามาตีปกติอย่างเดียวมึง
ตีปกติแล้วกันนะ
<laughs> เอาดีๆ ไม่หรอกเพราะว่า เวลามันโดนซัมโปซัมโปมันบางไง
โอ้ มันจะเข้าเลือดนะเนี่ย
เข้านิดเดียวไม่เป็นไรหรอก
เลือดหายไปตั้ง 100เนี่ยฉันจะตายแล้ว
เจ็บผ่ามันมีตายเกิดพี่
แต่เราจะให้เจ๊ผ่าเป็นคนเบรกเพราะว่ามันจะได้แช่แข็ง
เอาเปล่าเบรกไหมอ๋อไม่เป็นไร
เจ๊ผ่ามันมีอันนี้อีกเหรอถามจริง
มีอะไรมีตายเกิด
มีทำไมวะอีดอก
ไม่ไงมันมีเทอันนึงเวลาตายเกิดมันจะได้พลังงานเต็ม100 เปอร์มันก็เกิดใหม่มากลางโลกได้อีก
ลูกคนหนูจังเลยอ่ะอีดอกคือกูถามแล้วว่ามันจะมีโอกาสจะตายเหรอดูจากสภาพอ่ะเนี่ย ใส่โล่เล่นๆก่อนจะจบเพราะว่าเราลูกคนหนูอยู่แล้ว เรามันลูกคนหนูอ่ะ พีเรียดเบจนี่คือ buff ของฉันนะเราจะมี buff ทองของสายฮันหมดเลยทุกอัน นะจ๊ะแล้วก็พอแล้วก็แบบ มี buff อันนี้ increase weakness break อันนี้ดีมาก ช่วยคือเราต้องการเบรกมอนเยอะเพื่อที่จะได้ turn บ่อยๆเนาะ แล้วก็มีอะไรอีกดูซิ ไม่หรอนี่มี buff spawn นิดนึง3อันเนาะแล้วก็ buff แชร์ damage เหมือนเดิมเราจะลองลงแบบไม่มี healer ดูนะเพราะว่าเราสวยมากอุ้ยแต่ทำไมเธอมันช้าจังเลยอ่ะฉันว่าเรา <laughs> คือเราจะเป็นจะต้องให้มันให้บอสมันเล่นลูกน้องไปหรือว่าไม่จำเป็นถ้าเราไม่จำเป็นเราจะได้ฆ่ามันไปซะ ไม่ต้องให้มัน
น่าจะโอเคเพราะแต่ว่าถ้ามีลูกน้องมัน
อ่ะ กดผิดปุ่ม
จะติดเปราะบางแล้วก็มันจะโดน damage ลงนิดนึง
งั้นก็ไม่ต้องแคร์หรอกมั้งเพราะว่าเอาดิดูมึงดูดิ คือเราลด turn มันจนมันไม่ได้เล่นเลยนะเนี่ยเอาดีๆ คือจินตภาพมันอุบาทอยู่แล้วอะไม่น่าเราไม่น่าจะต้องกลัวหรอกมั้ง ไป โป้ง แล้วก็ขอ turn ดันถงอีก ปั๊บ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 แล้วก็ได้ turn อีก อ๋อ ตีมาก่อน
ตีปกติ เวลสกิลท่าก็ได้
ธรรมดา ขอ turn หน่อย แล้วก็ตีธรรมดา แล้วก็ จะได้ ulti ใช้ตีไปเลย โอ้โหเริ่มมา50%แล้วอ่ะมันจะทำอะไรขนาดนั้นนะ ใช้เถอะ บอสไม่ได้เล่นเลยแก เอาดี
ฉีกฉีกเชิดเชิด
เธออีกอ่ะไปอีกไปต่อไม่สะดุด ลดเธอมันอีก อะไรไปสู้อ่ะ โป้ง ลดเธอลดดับเลยลดบัฟมันอีก ลดโล่ลดทุกอย่าง ขอเทิร์นดันเหิงหน่อย ดันเหิงก็ ตายได้ไหมตายเลยได้ปะ ไม่ตายอ่ะ โอ้ นี่
น่าจะได้อยู่
ลด
5% ลดเบอร์ แพ้แพ้อีกแหละ สุดยอดตีมรอ
มา ลดเทิร์นหน่อยจ้าขอเทิร์นหน่อย
ขอเล่นหน่อยจ้าแต่ไม่ให้เล่นแล้วนะ
ขอเล่นหน่อยแต่เธอไม่ต้องเล่นนะแต่ว่าเราเล่นได้ ขอเทิร์นหน่อยจ้าขอเทิร์นหน่อยจ้า thank you
ขอเทิร์นหน่อยจ้า
โอเค ใช้สมองก่อน เป็นสิ่งที่หลายๆที่อีรถอาจจะไม่มีนะแต่ว่าไม่เป็นไร
แรงมากด่าออกคลิปหนึ่งลงยืมรหัสใครอยู่ครับพี่
รหัสกูจ้าฉันมีรหัส18รหัสถ้าเกิดใครไม่รู้
โอเค 2,858 รหัสนะจ๊ะ
ใช่
อันตีก่อนแล้วค่อยสกิล
เออดูดิ
อ๋อรอด
ฉ่ำอ่ะมันถึงมันฉ่ำเนาะ
ฉ่ำๆชิค
โปะโห ขอเทิร์นอีก ขอเทิร์นอีก ไอเทิร์นอีกแล้ว
ๆขออีกขอเยอะๆ ขอ turn เยอะๆเล่นเยอะๆสบายๆ
มอ
easy life ตีปกติ
ทีละ200,000นะ
อุ้ยแต่แอบเจ็บนะเนี่ย
ไม่เป็นไรเรามีเจผ่านอยู่
ฮิวฮิวฮิวทีละ800ก็โอเคอยู่
ได้ติปะถ้าได้ติจะได้เอานี้ต่อโอเคได้
ได้หลายคนประจำตัวมันมี energy เพิ่ม
เออบนสันชามพี่เลียดเบส
เออ ขายขายของหยอกขายค่ะ หาละคนประจำตัว
ตายลด
ฟื้นฟู10%มีผลไหมมีแหละ
มีทุกอย่างมีผลหมดโกโก้ ขอโลหน่อย
อุ้ย อันนี้น่าจะเริ่มยากแล้วแต่มีแชร์ damage ไม่เป็นไรหรอก
เท่ากับตายเลยอีดอก
เออตายเลยนี่
อุ้ยแต่มันไม่เรื่องของคือที่เราต้องกังวลอ่ะคือเราไม่มีอันติเบลอันนั้นคือเราต้องกังวล ไป
เวล skill ใส่ตัวลดป้องมันได้พลังงานเยอะขึ้นอยู่
ขออันติให้เลยเหรอปะ
เวลกับเปล่ารักกันได้ค่ะ
ขอเธอมา อุ้ยไม่ต้องอุ้ยเอาดีๆเมื่อกี้ใช้ทิ้งเลยนะเอาดีๆมันไม่ประโยชน์แล้วเอาช่างมัน มันลดมันโอเคได้คนหนึ่ง ได้ตัวหนึ่งถือว่าลด อืม
กลางเหมือนเดิมก็ได้ มันจะได้แบ่งคนละครึ่ง
โป้ง
เออเหมือนเดิมอะทำเหมือนเดิมกดรอบเดียวใส่ตัวกลาง
ฉัน ไม่ฉันเออฉันต้องเบรกมัน แล้วทีนี้ก็ติ
Easy life
โปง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  แล้วก็ได้สามทีเขาเนี่ย ปั๊บ เออตายสองโป้ง โป้ง period bitch
ตีปกติก็ได้
เออไม่ทนอีก
skill ใส่ตัวซ้ายให้มันเหลือจุดแบกจุดอ่อนไว้เยอะ
เออฉันว่าตัวช้าดีกว่าเพราะว่ายังไงเดี๋ยวอีตัวนั้นก็ต้อง
ๆเพราะว่าเราต้อง ให้ตอนมันจะชาร์จเราต้องรีบเบรกมันไว้
โอ้ what the fuck
เจ็บเด้อไม่ใช่เล่นๆอย่าเพิ่งใช้อ้าว
มันเจ็บนะ
พูดไม่ทันแต่ไม่เป็นไรเชิด
ช่างมัน
Enemy targets detected. Commencing support. Ready for another?
ตีนี้ ตีสปอร์มัน
Enemy data net marker
โอ้ยแกแล้วประเด็นคือลมเฉือนมันจะหมดตอนไหนวะ
แล้วก็
คือมันจะไม่มาหมดเลยเหรอ
สองสองสาม turn เลยมั้งลมเฉือน
โหถามจริง
เยอะอยู่ ไม่ใช่แบบน้อยๆเอ้ยนี่ไงมึงตีตัวกลางได้เลย
อยู่ อยู่นานมาก
มึงเบรกตัวกลางไปข้างหลังได้เลยไอตัวที่มันยังไม่โดนเบรกอะ
โอเค โอเค
ลงไปเลยแล้วมึงก็เล่นไปเรื่อยๆอะ
ได้เทิร์นช่ำๆ ไม่ต้องอันนี้แล้วมั้งนี่ดอก อุ้ยแต่ว่าโดนลมเฉือนตายปะวะ
ไม่โดน มั้ง ต่อให้เวลตายยังไงมันก็ตายก่อนเวลปะ
โอ้
เออก็
โป่ง
เออง่ายดีอะมึง
ก็บอกแล้วว่ามันไม่ต้องการนาตาชาหรอกถ้ามัน damage มันจะฉ่ำขนาดเนี้ย
มันต้องการฮิว20%อันนั้น
เออแล้วคือเรามันมี buff โหดอันนั้นอยู่แล้ววะ
Ready for another?
เออแล้วก็ดันเอาธนูยิงจบหรือจะดันหึงระเบิดจบก็แล้วธนูระเบิดไม่เหลือ
ดันเหิงสีค้านี่ทีมดันเหิงเนาะเผื่อใครไม่รู้โป้ง
เออเลิศเลิศเวอร์โอ้
ป๊อก
my god
period bitch เลิศอะ
ประจำเดือน
มันเลิศเนาะแกดันเหิงกับอันเนี้ยอะไรเนี่ย
อุ๊ย อุ๊ย มึงจะโดนอะไรหรือเปล่า
มันจะตัดจบปะเนี่ย อย่ามึงอย่าตัดจบกูนะ
เออ คุณน่ะน่าสงสัย
ทำไม มันได้ทุกอย่างเลยวะ
อุ๊ยอะไรอ่ะรูทลับสุดยอดเหรอ
ทำไมมันได้สามอย่างเลยอะ
รูทลับสุดยอดเฉลยไม่ใช่เลยหรอกอย่าไปคิดมากกดออก
เอ้าไม่มีอะไรเหรอ มีอะไรวะอีดอกอุตส่าห์ตื่นเต้น
To guard and defend.
กู showcase ในเกนชินป่านนี้คนนี้มันครบชั่วโมงนึงแล้วเนี่ยที่กูเริ่มทำมาเนี่ย มันเบาเลยเห็นได้ชัดเลยเนี่ย ถ่าย damage ขาไปตั้ง200,000นะอีดอก
You are dumb, unattractive, overweight, unworthy, untalented.
เอาล่ะทุกคนขอบคุณมากที่เข้ามาดูคลิปนี้นะบอกเลยว่าดันเหิงนี้ก็เป็นตัวละครที่เก่งนะฉันว่าเก่งเล่นสบายด้วยแต่ว่ามันอาจจะต้องแบบ manage มันแบบมัน manage มันต้อง manage skill point แล้วเพื่อนคนอื่นแกคือไม่มีสิทธิ์กด skill มันก็อาจจะแบบเป็นข้อเสียนิดนึงที่แบบ
ตึงนะเนี่ย
ฉั นหยิบตัวนู้นตัวนี้มาฉันอยากจะเล่นบ้างอะไรอย่างงี้แต่มันเล่นไม่ได้เพราะว่ามันไม่มี skill point อะไรเงี้ยเนาะโอเค ไปแล้วทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้มากเลยเดี๋ยวเราจะรีบๆทำคลิป full สวนมาให้เร็วที่สุดที่จะทำได้นะแต่ตอนนี้คือแบบเอาคลิปนี้ให้รอดก่อนอันดับแรกอะเนาะไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บมาโกโก้โกโก้